ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับไฟท์สุดช็อก ONE ลุมพินี 137 คลิปนี้เราจะมาพูดถึงคู่เอกของรายการ ตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม คืนสังเวียนล่าชัยกู้ศรัทธา พบกับหลิวเมิงหยาง ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท เกมจบลงแบบช็อกแฟนมวยทั้งสนาม เมื่อหลิวเมิงหยางเตะเข้าที่ขาขวาของตะวันฉาย จนหล่นล้มพับลงไปนั่งที่พื้น ลุกขึ้นยืนไม่ไหวทำให้หลิวเมิงหยาง ชนะ TKO ยกแรกด้วยเวลาเพียง 52 วินาที เก็บชัยได้ 2 ไฟต์ติด โดยล่าสุดได้รับการยืนยันจากคนที่สนาม และทางทีมงานว่าเจ้ากันซ้ายดารา บาดเจ็บขั้นรุนแรง ถึงขั้นขาหัก จากการโดนคู่ชกจากจีนเตะ calf kick บริเวณหน้าแข้งครับ ซึ่งตอนนี้ได้ทำการผ่าตัดเรียบร้อย รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็หวังว่าน้องกันจะหายกลับมาได้เร็ววันครับผม
กินอร่อยเลย นี่ ฟื้นตัวไวนะคะพรุ่งนี้กลับบ้านได้แล้วนะ แข็งแรงเมื่อลาบอกแล้วกระดูกคนเหล็กอ่ะ